ครับวันนี้ผม WutJC บูรพาครับ วันนี้ก็มากับเสี่ยขาวฮะสวนที่ไหนนะพี่เพชรกูฏ
ตะเคียนทอง
ตะเคียนทองนะมาดูทุเรียนกันนะฮะนี่ฮะวางกันจำกันเห็นๆเลยนะฮะนี่ครับ
ผมก็ยังมีเลยพี่เนี่ย
จองนะฮะเสี่ยขาวจองนะฮะส่วนนี้ <laughs> ทั้งหมอนทั้งชะนีนะฮะไซส์ก็ประมาณนี้เลยนี่ครับ แล้วที่นี่เขาโอ้โหปลูกสุดยอดมากมีทั้งมังคุดทั้งทุเรียน
เอาถ่ายคลิปไอ้ดิถ่ายตอนส่งเงินด้วย
เอาถ้าเราทำกันด้วยโอเคนี่ฮะเนี่ยแหละครับส่งเงินเรียบร้อยฮะเราซื้อจริงขายจริงนะฮะตัดจริงนะฮะไม่ทิ้งกันนะครับตรงนี้
จ่ายตังค์แล้วไปตังค์จบ
จ่ายตังค์แล้วไม่ตัดจบใช่ไหม ได้ฮะ เดี๋ยวแป๊บนี่ฮะเดี๋ยวดูทุเรียนเอาดู ไซส์ประมาณนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตัดนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เสียข้าวเข้ามาตัดแล้วนะครับ นี่หนึ่งสวนนะฮะ ที่เขาเพชรกูฏคุยกันง่ายๆฮะตรงนี้ก็ถ้าโอเคได้เพื่อนผมจัดการหมด <laughs> ถือว่าราคาก็ว่ากันไปฮะขึ้นตามขึ้นลงตามลงแต่ดูไซส์ก็ถือว่าในระดับหนึ่งถือว่าโอเคอยู่ฮะ ก็มีหลายเบอร์แต่เราก็เหมาๆไปเลยฮะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อทางผมได้แล้วเพื่อนผมได้ฮะ ก็ดูกันไปเรื่อยๆฮะเพราะว่าทำแผงเองอะไรเองส่งเองเราตัดเน้นตัดแก่นะเราเน้นตัดแก่ เพราะว่าเราไม่ได้ส่งลงตู้ถ้าเบอร์ AB อ่ะจะคัดลงตู้บ้างแล้วก็เบอร์ห่างๆเนี่ยเราก็จะขาย ให้พ่อค้าเอาไปแกะขายเราต้องตัดแก่เพราะไม่งั้นมันจะ ไม่ค่อยดีมีปัญหา แล้วก็ถ้าพ่อค้าสนใจจะซื้อตามเพื่อนผมก็ได้ฮะซื้อไปขายแกะขายในแต่ละพื้นที่ก็ได้เพื่อนผมก็ขายราคา ย่อมเยาฮะก็บวกจากสวนค่าตัดค่าอะไรก็ไม่กี่บาทก็ถือว่าราคามันก็ไม่แพง อันนี้สวนพี่ลุงฮะที่เขาคิด ที่ตะเคียนทอง ฮะมีชะนีฮะ ชะนีก็โบราณ ก็หลายสิบปีแล้วเราดูต้นนี้เพราะที่ผมชอบโอ้โห มังคุดก็มีลูกฮะมังคุดอยู่ใต้ชะนีชะนีต้นใหญ่มากนี่เขาตัดไปรอบนั้นแหละ โอ้ชะนีต้นใหญ่มากเลยฮะนี่ฮะ เนี่ย ชะนีถือว่าโอเคเลยเนี่ย30-40 ปีแล้วเห็นพี่เขาบอกแล้วก็มังคุดก็มีลูกอยู่ มังคุดเนี่ยปลูกในร่มแสงลำไรเนี่ยมีลูกนะฮะ แต่ไม่รู้ผมถามพี่เขาปลูกยังไงไม่รู้แต่พ่อเขาปลูกไว้ นี่ฮะก็ชะนีอยู่ข้างบนเป็นพุ่มที่ใหญ่มากต้นเดียวแล้วกินพื้นที่เยอะ แล้วก็มีมังคุดอยู่ใต้ต้นฮะออกลูกด้วยฮะถือว่าใช้ได้เลย ฮะ ดูต้นฮะ30-40 ปีดูฮะโหต้นใหญ่มาก นี่ฮะ แล้วอย่างนี้พี่ให้น้ำยังไงเนี่ยไอตอนมีลูกเนี่ยให้น้ำเยอะไหม
ก
วันเว้น็วันนะ
ผมชั่วโมงนึงอ่ะ2 วันให้ทิ้ง
2 วันให้ทิ้งชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมอ๋อนี่ฮะเราก็ให้น้ำยังไงต้นใหญ่ก็ยังไม่ได้ให้วันเว้นวันอยู่แล้วเพราะว่าเราดูแต่ความชื้นเนอะ
อืม เพราะว่ามันจะชื้นอยู่ตลอดแหละ
ฮะ ใช่เพราะอ๋อนี่ฮะมันชื้นตลอดเราก็คุมการให้น้ำฮะอย่างต้นใหญ่ก็เนี่ย2 วันนะเนี่ยคือจากชาวสวนเลยฮะนี่ฮะก็ผมก็อยากเอาข้อมูลมาเผยแผ่ให้เพื่อนๆเห็นว่า ทุกอย่างฮะมันต้องศึกษาแล้วก็ค่อยปรับเอาฮะอย่าไป คือยังไง <laughs> มันเนี่ยก็ของจริงๆอยู่ทำกันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วฮะเนี่ยผมก็พยายามถ่ายทอดลงไปให้เพื่อนดูเรื่อยๆนะฮะนี่ฮะ ตั้งแต่ต้นเล็กต้นใหญ่กระทั่งเก็บเกี่ยวขายตามลงตามอะไรก็เนี่ยฮะติดต่อดูฮะมันหลายขั้นตอนมากทุเรียนนะฮะมันไม่ใช่ว่าตัดปุ๊บจะได้กินเลยต้องมานั่งบ่มนั่งอะไรอีกใช้เวลาการดูแลอีกก็โอ้โหเยอะมากนี่ฮะ อ่ะก็ประมาณนี้ครับยังไงก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับครับผมสวัสดีครับ